สบายดีอ้ายแสงเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
อ้าวกำลังสินึ่งข้าวครับ
นึ่งข้าว
ครับ
ป๊าดนึ่งข้าวเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
นึ่งข้าว
เจ้านึ่งข้าวเช้าอันนี้นึ่งหยังนี่เบิ่งดูเปิดเบิ่งดู
นี่
เปิดให้พี่น้องเบิ่งแหน่
นึ่งปลาครับนึ่งปลา
เจ้านึ่งปลานิลพุ่นน่ะ
อืม ครับ
ป๊า
นึ่งปลานิ่น
ด เจ้าบ่ธรรมดาเด้แสงเจ้านี่
ปลานิ่นก็สีมานึ่งข้าวครับบัดนี้
นึ่งข้าว
ครับ
ข้าวเหนียวคือข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว
อ่าอ่านึ่งนึ่งข้าวพี่น้องเบิ่งแหน่เจ้านึ่งแบบเด้อเดี๋ยวนี้
นึ่งว่าผมบ่ได้นึ่งใส่หวดเด้ครับ
มีได้นึ่งเสื้อโหดบ่
บ่
นึ่งเสื้อเพิ่นซั่นน่ะ
นึ่งใส่ซึ่งนี่นะนี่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 ซึ่ง
อ๋อนึ่งเสื้อซึ่งเนาะ
แม่นเนี่ย
ป๊าดอันเตาก็เป็นเตาไฟฟ้าพุ่นบ่นี่
เตาก็เตาไฟฟ้า
ป๊าดเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอานี่เตาไฟฟ้าได้นี่ครับพุ่นน่ะ
หนึ่ง หนึ่งใส่ซึ่ง นี่
ระบบปรับความ
เอาเลย บ่ปรับความร้อนเอออันนี้
ปรับได้เลยนี่อ่าปรับเพื่อพี่น้องเบิ่งนี่โอ
เอาลง้มา อ่านี่คือ
เฮาจะได้ความร้อนเท่าเลยเนาะ
แม่นเอาตอนนี้เราคันได้ใช้ความร้อนเราก็ สิได้มาเอาข้าวใส่ซึ่งครับ
อืม ตอนนี้กำลังอ้ายแสงกำลังสิอัน เอาข้าวเหนียว
อืม
สิเทเสื้อซึ่ง
เทใส่ซึ่ง
เบิ่งเอาพี่น้องมื้อนี้อ้ายแสงเพิ่น
บ่ได้
นึ่งข้าวเหนียวกินกับ ปลานิลนึ่ง
นึ่งปลา
อ่าปลานิลนึ่งกะ
แม่นนึ่งปลาก็สิ
เบิ่งทรงก็เป็นตาแซ่บอยู่
ทอด
อันนี้ข้าวเหนียวนี่เฮาเฮาต้องไปซื้ออยู่ร้านอาหารไทยเนาะ
ครับ
อ๋อ
อาหารไทย
เขามีได้มาขายทั่วทีปได้พี่น้องแพงพร้อมเนาะ
บ่ อืมแพงพร้อม
นี่ครับ อ้ายแสงเพิ่นกำลัง
เขา ไผอยากกินข้าวดี คือมาอยู่เมืองนอกได้กินข้าวดีได้เกรดหนึ่งพู้นเดะ
เออ
เขาส่งออกจาก
เมืองไทยเนาะ
เมืองไทยแหน่
อืม
เวียดนามแหน่ลาวแหน่
อ่า
แล้วแต่
โอ้
ระบบการตลาดไผสิดีกว่ากัน
อ้ายแสงพี่น้องเขาถามว่ามาเมืองนอกนี่มันก็ต้องกิน อ่าอาหารประเภทว่าขนมปังตัวเจ้าคือมานึ่งข้าวเหนียวเดี๋ยวนี้
อ้าวมันก็ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งของบางมื้อก็กินขนมปังบางมื้อ เรากินขนมปังคุมื้อหลายก็บ่ได้เดะ
บ่
เราต้องกินข้าว
<laughs> กินแต่ขนมปังเนาะ
เพราะว่า แม่นกินขนมปังสิบ่
อืม
อยู่ท้องบ่มีแรง
เฮ็ดงานเนาะ
เฮ็ดงานเจ็บปวดเจ็บหยังเดะ
เออโอ
เพราะว่าเราต้องใช้
้ ใช้พลังหลายเนาะ
พลังหลายย่าง กว่าสิ อันนั้น
ตอนเช้าเฮาก็ปั่น จักรยานเล่นปั่นจักรยานไปทำงานเฮาก็ต้อง กินข้าวเหนียวให้ได้หลายๆเนาะ
แม่นใช้ใช้แรงงานเดะ มันก็บางมื้อ
เอ้าบ้านเฮาเขานึ่งข้าวนี่เขาก็ก็ต้องมีโหดมีซึ่งเด้
มีหวดมีหม้อนึ่ง
อันนี้
แต่อยู่นี่บ่ได้ใช้หม้อนึ่งเดะครับ
เออใส่หยังซั่นน่ะ
ใช้ซึ่งนี่แหละกับหม้อนี่ซื่อๆนี่แหละ
นี่บ่
แม่นตั้งแนวนี้เลย
นี่นี่นี่คือนึ่งนึ่งนึ่งข้าวแล้วบ่นี่
แม่นครับนี่ นี่นี่ก็สิ
วันนี้ปรับไฟเท่าเลยบัดนี้เจ้า นี่ครับพี่น้องครับ
มันสิปรับไฟแล้วบัด
มันเป็นระบบดิจิตอลเบิดเลยซุมื้อนี้
อืม
นี่ครับ
เอาจักแปดพอ
เอาจากแปดเนาะ
แอน
ใช้เวลาโดนมันหนึ่งเข้าไฟฟ้านี่
ประมาณ สี่สิบห้านาทีครับ
สี่สิบห้านาทีเนาะ
บางเที่ยก็บ่ถึง
บางทีก็มีฮอดเนาะ
แล้วแต่ความร้อนเราใช้
อ่า แล้วแต่ความร้อนที่เราเราปรับเนาะ
แม่น
อืม
ความร้อนเรา ปรับแรงเลย
ปรับแห้งก็ร้อนแห้งแล้วเนาะแสงเนาะ
แม่นปรับแรงร้อนแรงเราก็บ่ได้ใช้เวลาโดน
อืม ใช้เวลาโดน
ฝาหม้อได้เด้อบัด
อืมโอ
หาฝาหม้อก่อน
้มื้อนี้พี่น้องมื้อเอาเด้อมื้อนี้นะอ้ายแสงเพิ่น นึ่งข้าวเหนียวสิกินกับ นึ่งปลานิล อ่าปลานิลก็ไปซื้ออยู่ร้านไทยเด้
แม่น
มีได้ไปตึกแหเอาเด้
อยู่ร้านไทย
<laughs> ไปตึกเดี๋ยวเขาจับเอา อ่าก็ต้องไปซื้ออยู่ร้านไทยที่เพิ่นนำเฮาจากประเทศไทย
บ่ได้ แม่น
เช้าๆ ก็เลย ถ่ายเพื่อพี่น้องได้เห็นว่าแต่ละมื้อชีวิตอ้ายแสงเพิ่นเอ็ดเผอแฟนคลับติดตามหลายเด้ชีวิตอ้ายแสง หลายคนอยากรู้ว่าอ้ายแสงเอ็ดงานเผอกะสิ ปิดไว้เป็นความลับก่อนอ้ายแสงเนาะ
นะ
อ่าปิดไว้เป็นความลับก่อนว่าเจ้าเอ็ดงานเผอเนาะ
อ๋อเฮ็ดงานหยังก็
อ่าปิดไว้เป็นความลับก่อนนี่ครับ
แม่น ว่าเฮ็ดงานหยังติ
อ่า
มันก็ ส่วนมากผมก็เฮ็ดงานทั่วไปน่ะ
อ่านั่นล่ะ
เขาจ้างไปเบิด
อ่าอ้ายแสง <laughs> เราเพิ่นเอ็ดงานทั่วไปขอแต่จ้างบ่เลือกงาน
ขอให้จ้าง
อ่า
ขอให้ว่าไปเฮ็ดงานได้แน่ไปเบิด
สิบนาทีผ่านไป
อืม
เดี๋ยวอ้ายแสงเพิ่นสิมาเปิดให้พี่น้องเบิ่งว่าข้าวเหนียวมันสิสุกแล้วบ่
เอา แม่น
อ่า
อืม
อันนี้ก็คนก่อนอ้ายแสงเนาะ
ต้องกลับก่อนคันแม่นบ้านเราว่า ปิ้นปิ้น
ปีนก่อนเนาะ
เออเอาซิกขึ้นมาเอา
อืม
ข้างล่างมันขึ้นเอาทั้งบนมันลงไปอีกนะ
อ๋อ
นี่ต้องใช้ไม้คนเอา นี่เพราะว่ามันซิกบ่ได้
เบิ่งแล้วน่ะมีคืออยู่เมืองนอกเลยแม่แสง
นะ
<laughs> มีข้าวเหนียวกินเบิ่งเอาครับพี่น้องสิบนาทีผ่านไป ข้าวเหนียวคือสิสุกแล้ว อ่าโอ
กลับอัน
้
ข้างล่างขึ้นมาเอาข้างบนลงไป
มื้อ อ่ามื้อนี้ก็มีแม่นว่าสิมีแต่ นึ่งปลานิลน้อยอ้ายแสงเนาะ
ว่าจะทอดเนื้อแห้งอยู่
อืม ทอดเนื้อแห้งพร้อมโอ้เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง
เออ แห้ง
ทอดเนื้อแห้งจ้ำแจ่วฮ้อนๆ
แม่น
โอ้มื้อนี้อ้ายแสงจัดหนักเลย
เดี๋ยวสิเอาแจ่วขม
อืมแจ่วขมก็มีด้วยครับ นี่ต้องปีนก่อนเนาะ
แม่นครับ
อ่าเอารออีกประมาณสัก ยี่สิบนาทีข้าวเหนียวกับสุกเนาะพี่น้องเนาะ อืม
สุกแล้วครับสุกแล้วสุกแล้ว
สุกแล้วเนาะสุกแล้วเอ็นเอาเลยป่ะนี่
ใส่กล่องข้าวแล้วบัดนี้
เสือกล่องเนาะ
ครับ
อ๋อนี่ครับพี่น้องอายข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยครับ โอ้กินอายนี่คิดฮอดบ้านเฮาเลย พุ่นน่ะสุกแล้ว
ฮ้อนเลยบัด
นี่ครับ
ใส่สุก
อ่าเดี๋ยวเพิ่นสิ
แน่นอน
ต้อง
นี่
นี่ครับ โอ้
สุกแน่นอนบัดนี้
ยับมาอีไอ้แสงมัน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 ติดติด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ขยับมาเออขยับมามันมันมันถือแสงแดด เออจังซี่เนี่ยคือพี่น้องเห็นจังซี่นี่แม่นี่
อ่า
เบิ่งครับพี่น้องครับไอ้แสงเพิ่นหลังจากเพิ่นนึ่งข้าวแล้วเพิ่นก็ สิเอามาเซอกระติบ อ่า
เอาอายมันออกก่อนเดี๋ยวมันมันสิเหนียว
โอ้ต้องเอาอายเอาก่อนเนาะไอ้แสง
แม่น ถ้าแม่นบ้านเฮาว่าทรายใส่ อันนั้นนะอันนี้เฮามีแนวทรายใส่เฮาก็ต้อง คน ให้ให้อายมันออกก่อน
อืม เอออายมันออกก่อนเนาะ
เฮาบ่ต้องจำเป็นต้องใส่อันนั้นคือบ้านเฮา
โอ้มันต้องมันมีสูตรบ่ไอ้แสง
อ้าวมันจั่งสิบ่เหนียว
โอ้มันจังมันจังมีแสะเนาะ
จั่งบ่แฉะ แม่น
ถ้าซั่นน้ำมันติดพอเลยมันติด
แต่น้ำน้ำมันติดมันสิแฉะ
กินแล้วมันก็สิติดมือมันมีแซบเนาะไอ้แสงเนาะ
แม่นมันบ่แซ่บ
โอ
คัน้ บ่แม่นลูกข้าวเหนียวเฮ็ดบ่เป็นเดะ
มีแม่นลูกข้าวเหนียวเอสมีปิ่นนี่ครับนี่ครับ
เออคันคนไทยเฮ็ดเขาโยนลงกระติกโลด
บ้านเฮามันอุปกรณ์ครบเวลานึ่งเสื้อซึ่งมันมีมีน้ำมันติดคือแบบนี้เนาะ
แม่น
บ้านเฮาเอิ้นโหดเนาะ
แม่นเอิ้นหวด
อันนี้เฮานึ่งเสื้อซึ่ง เพราะว่า มันหาไม่ได้เนาะไอ้แสงเนาะ
แม่น
เฮาก็ต้อง อะแดปใช้ หลังจากที่เฮาเฮาเฮาพลิกไปพลิกมาคือน้ำมันออกคือควันมันออก จังสิเอาเสื้อติบเข้าเนาะ
แม่นครับ
ป๊าดอืม
ใส่ติ๊บข้าวแล้วบัดนี้
ติบเข้าเพิ่น
ร้อนร้อนร้อน
เบิ่งเอาพี่น้องติบเข้าเพิ่นก็งามเลยเด้
ร้อน
อืมพุ่นน่ะ
ร้อน
ติบเข้าเพิ่นนี่สุดยอดเลยดีว่ะ
นี
อืม่ อืม นี่ เบิ่งเอาครับ หลังจากเพิ่นนึ่งข้าวฮ้อนๆแล้วเพิ่นก็เลยเอามาเสิร์ฟติบข้าว นี่ นี่ครับ
ร้อนร้อน
ฮ้อนๆเลยเนาะไอ้แสงเนาะ
แม่นครับ
อืม นี่ครับ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่า มือนึงนี่ ไอ้แสงเพิ่น
เฮ็ดหยังแหน่
เอ็ดเผือแน่เอ็ดเผือกินแน่หลังจาก
นี่กระติบข้าวมีโบพร้อมนะ
นี่ มีโบพร้อม
แน่กระติบข้าว
นี่ติบข้าวครับนึ่งข้าวเหนียว
หนึ่งกล่อง
อีสานขนาดแท้เลยพี่น้อง ลุแม่น้ำมูลบ่คืออุบลนี่
อืมแม่น้ำมูล
น้ำลุแม่น้ำมูลเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่เสิร์ฟติบข้าวอีกแล้ว ป๊าดสุดยอดนายแสงนะเจ้านี่เนาะ เอ็ดทุกอย่างเนาะ
เฮ็ดทุกอย่าง
เบิ่งเอาครับมื้อนี้ก็เมนูนึ่งปลานิ่น
ปลานิ่นทอดเนื้อ
ทอดเนื้อกินกับแจ่วฮ้อนๆมีแม่นแจ่วฮ้อนๆเนี่ยข้าวเหนียวฮ้อนๆแจ่วเผ็ดๆอร่อยอร่อยครับ
แม่น แจ่ว ข้าวเหนียวร้อนๆแจ่วเผ็ดๆอืม อืม
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วครับ
อ่ะหลังจากนั้นเฮาก็สิเอ็ดเมนู ทอดเนื้อน้อยแสงเนาะ
แม่นครับแม่น
อ่าทอดเนื้อครับพี่น้องแสงเจ้าเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
นี่เป็น สิทอดเนื้อครับ
ทอดเนื้อบ่
แม่น
อ๋อทอดเนื้อ กินกับข้าวเหนียวเมื่อกี้นี่
แม่น
โอ
เนื้อแห้งเนื้อแห้ง
้ เป็นตะโนเป็นตะแซ่บเนาะ โอ้นี่ครับไอ้แสงเป็นทอดเนื้อ เจ้าได้เนื้อเพื่อเดี๋ยวนี้
โอ้ยเนี่ยเฮ็ดเอาเลยครับอาจารย์
เนื้อเอ็ดเอาเนาะ
แม่น
โอ้ นี่ครับเนื้ออ้ายแสงมัน
มันบ่แม่นเนื้อหรอกหมู
เนื้อหมูเนาะ
เนื้อหมู
มีแม่นเนื้องูนะพี่น้องเนื้อหมู
บ่เนื้อหมู
อืม
นี่
นี่ครับ
เนื้อหมู
เนื้อหมู
เนื้อหมูแดดเดียว
เนื้อหมูแดดเดียวเพราะว่าแดดสองไม่มีฝนมันตก
อืม แดดสองไม่มีฝนมันตก
อืม สัปดาห์นี้ฝนตกตลอดเลย
แม่นมื้อนี้ก็สิตกอีกเด้ประมาณทุ่มหนึ่ง
ว่าฝนตกอีก
แม่น
ทอดหน่อยแสงเนาะ
ครับ
โอ้เบิ่งพี่น้องเบิ่งเอา จวดอ้าว
ไม่ต้องจวด
<laughs>
ถ้าจวดแล้วมันจะไหม้
ไม่อ้ายแสงคนบอกนี่ครับทอดเสื้อกระทะกินข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวร้อนๆกับเจียวบอง
แม่น เจ้าบองมันโอ
เจียวบอง้มูนแม่
ย
อืม
เจ้าบองก็มาจากเมืองไทยเฮาพุ่นล่ะ
อืมเจียวบองออกมาจากเมืองไทยมูนแม่เด้
อืม
ก่อนเพิ่นสิ มาเมืองเนาะนี่แม่เพิ่นเอ็ดเจียวบองเสื้อกระ อ่าเสื้อโคตรเฮือแล้วก็ยัดเสื้อกระเป๋า เธอคิดถึงแม่ตลอดเวลาเด้จำวันเลยก็ โอ้คิดฮอดอีแม่เด้เพิ่นน่ะ อืมนี่แหละครับเขาเอิ้นเจียวบองมูลแม่ อืม นี่ ทอดไปเรื่อยๆใช้เวลาโดนไหมแสงทอดทอดเนื้อนี่
ไม่โดนครับไม่โดนอันนี้ประมาณ สองสามนาทีก็สุกแล้ว
สองสามนาทีก็ได้เนาะ
นี่
อ๋อมีโดนครับพี่น้อง นี่ละ มีมีได้เอ็ดกินซุมื้อน้อยแสงเนาะนานๆเถอะเนาะ
นะ
นานๆกินเถอะเนาะข้าวเหนียวเนาะมีได้เอ็ดกินซุมื้อได้พี่น้อง
ครับ มันได้กินข้าวมื้อนี่
เอ่อมื้อเลยอันคิดฮอด
มื้อใดคิดอยาก
อีแม่
จังเฮ็ด
มื้อเลยคิดฮอดแม่คิดฮอดเมืองไทยเพิ่นก็สินึ่งข้าวเหนียวเพิ่นก็สิมานั่ง เอ็ดมิวสิกเด้ คิดฮอดเมืองไทย
มื้อใดมื้อใด คิดอยาก
อืม
ไทยแน่
อืมฝรั่งแน่เนาะ
ฝรั่งแน่
เอา
ปะปนกันไป
อันนี้เอามาให้เพื่อนนี่นี่
เอามาเวลาเฮาเฮ็ดแล้วเฮาต้องเอาร่องไปนี่ครับ
โอ้
ให้มันสะเด็ดน้ำมัน
เออมันสะเด็ดน้ำมันเนาะ
แม่น
โอ
มันสิ้ บ่ได้อมน้ำมันนี่
อืมคอยกับพึ่งหูเลยนี่ อืม บ้านเฮานี่ทอดเสร็จแล้วก็
ใส่จานเลยแม่นบ่แม่นบ่
เสิร์ฟจาน กินกับข้าวเหนียวปั้นมันปั้นเผือ
เออ เออมัน
แซ่บปั้นเผือ
อืม
โอ้อันนี้ต้องเฮือน้ำมันมันอ้อ
อืมเอาซุปน้ำมันก่อน
ปา
ซุปว่า
ด อืม อ๋อมีแนวซุปน้ำมันพร้อม
น่านี่กระดาษซุปมัน
ปาดเจ้านี่พิถีพิถันหน่อยแสงเนาะ อืม
เออคนเรื่อยๆจนจะใหม่
นะครับ อ๋อข้นข้นวะ
ครับ
อันที่เขาว่าอันไปลักไก่วะ
แม่นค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 น
ไปลักไก่ ไปลัก
เออ
อันนี้เนาะพี่น้องอันที่
ต้มไก่ต้มไก่ต้มไก่อยู่นิทานนิทาน
เออ นิทานที่เพิ่นนิทานที่เพิ่นเล่า
อันนี้ เขาบอกว่าให้ขึ้นไปดูถ้ามีคนมาบอกหน่อยนะ
เออ
อันนั้นต้มไก่อยู่
เออวักโต
เห็นหม้อมันเดือดน้ำมันจะหมดเขาบอกว่าคนคนคนไม่ใช่ว่าคนมาเขาบอกให้คนต้มไก่
เออ อ๋อ
เออ
ไอ้นั้นไอ้
ไอ้นั่นก็ เทหม้อทิ้งวิ่งหนี
วิ่งหนีเลย
เออนึกว่าคนมา
โอ้ที่ไหนได้
ที่ไหนแล้วเขาบอกให้คนหม้อต้มไก่
โอ้ยคนเนาะ
เออมันสื่อมันฟังกันไม่
อืม
สื่อสารกันไม่เข้าใจ
เออ
ว่า คนกับคน
อืม โอ้ยเจ้าก็เว้าไปหน่อยแสงอืม
คน คนนี่คือคอควายนอนหนูไม่โท
อืม
นั่นคือคน
อืม
อันนี้คน
เออคนเนาะ
เออพูด
โอ
พูดตามจ้ริง อันนี้
อืม
นิทานนี่นี่อันนี้เป็นนิทานเป็นนิทาน
เอา คันมีเว้าก็ไม่ได้หัวหน่อยแสงเนาะ
แมน
อ่า เพิ่นกันนี่แหละครับทอดเนื้อ
กำลังเหลืองนะครับ
โอ้เป็นตาแซ่บหน่อยแสงพี่น้อง
แมน
คือสีหอมฮอด อ่า
หอมเขาในกล่องได้ไหม
ในกล้องเลยเนาะคุณน่ะเบิ่งเนื้อเนี่ยเป็นตาแซ่บบ่ครับเนื้อหมูแดดเดียว
อืม หมูแดดเดียว
ฝีมือไอ้แสง แซ่บมีแซ่บกระซ้างกันวะ
แซ่บบ่แซ่บก็สร้าง
แซ่บบ่แซ่บกระซ้างขอให้ได้เฮ็ด
ขอให้ได้ ขอ ขอให้ได้ทอด
ขอให้ได้ทอด
แมน
เบิ่งเอาโลดครับสโลแกนเพิ่นแซ่บบ่แซ่บกระซ้าง
แซ่บบ่แซ่บก็สร้างขอให้ได้ทอด
ขอให้ได้ทอด อืม สุดยอด บ้านเฮานี่คันแม่นทอดเนื้อแบบนี้เขาสิกินกับเผยจังฮู้จักบ่
หืม
เขาสิกินกับอ่า ตำมะโถไหม
ตำบักหุ่งตำบักถั่ว
เอ่อตำมะโถโอ้ย
อืม
โถปีเลยไหมตอนนี้หน้านะ
เนาะ
ลองเบิ่งแล้วสุดยอดเลยครับพี่น้อง
สุดยอด
นี่
แซ่บนี่ก็
หลังจากที่
นี่ก็แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า
แม่น
มันแซ่บบ่แซ่บก็สร้าง
แซ่บบ่แซ่บก็สร้างขอขอให้ได้ทอด
ขอให้ได้ทอดนี่ครับ
อืม
เพิ่นก็สิตักออกมาเด้ครับนี่ นี่
ว้าว
ตักออกมาอันเฮอเฮอเฮอน้ำมันมันออเนาะ
แม่น มันเสด็จน้ำมันก่อน
โอ้คันแม่นบ้านเฮานี่ปั้นข้าวเหนียวซื้อเลยแล้วนี่ แฮ่งมีน้ำมันหลายแฮ่งแซ่บแฮ่งโน่นะครับ
อืม
อืมนี่ครับ เมนูมื้อนี้เฮาก็ เอ็ดสองอย่างครับ
บางอย่าง
หนึ่งปลานิ่นกับทอดเนื้อหมูแดดเดียวกินกับข้าวเหนียว แซ่บแซ่บกับปลาแดะหมูนแม่ <laughs> อืมนี่เบิ่งโลดเพิ่นมีความสุขเด้แสงเพิ่นเอ็ดอาหารนี่ครับ
มีความสุข
อืม
เรียบร้อย
เรียบร้อยเนาะครับพี่น้อง
จบ
ปลาแดะมูลแม่ครับตั้งแต่เพิ่นมาเมืองนอกครับ นี่เบิ่งเอาโลดแซ่บมีแซ่บนะพี่น้อง
อืม
นี่
แซ่บบ่แซ่บก็สร้าง
แซ่บบ่แซ่บก็สร้างคันได้เฮ็ด
แซ่บบ่แซ่บก็สร้างก็คือปลาแดก
เออ นี่ครับปลาแดะมูลแม่ครับ
อืม
อ่าเก็บเสื้อจาน นี่สุดยอดครับนี่อ่าปลาแดะมูลแม่
เรียบร้อยครับ
ไอ้แสง
ครับ
โอ้ย
นี่นะหลังจากทอดแล้วครับเนี่ย
บ่
ว่าแล้วก็
อือหือข้าวเหนียวฮ้อนๆเมื่อกี้นี่
กินได้บ่ แม่
ป๊าด
อ
โอ้โหื
ม
แซ่บบ่แซ่บก็สร้าง
อย่าไปแซ่บครับแต่ว่าแซ่บอีหลีตัวนี้
แซ่บอีหลีบ่ป๊าด
แซ่บอีหลี
บ่ธรรมดาเด้ไอ้แสงเจ้านี่ สมอยู่เนาะอืม
อืม
โอ
อืม้
ย เป็นตาแซ่บคักอีหลีว่าไอ้แสงเจ้านี่เอ็ดนี่
แซ่บ
สุดยอดอีหลีเนาะ
แซ่บอีหลีเลยไม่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 บ่เลย ไผกินก็แซ่บ
ไผกินก็แซ่บบ่
แม่น
อ๋อ
บ่แซ่บคือคนป่วย
บ่แซ่บคือคนป่วย
แม่นมานอนอยู่โรงพยาบาลกินหยังบ่
อัน คันพี่น้องเยอะนำเฮ็ดเลยนี่
ฮะ
ซื้อมาเฮ็ดบ่
แม่น
โอ้
อืม
ยสุดยอดเลยแสง
ป่วยบ่แซ่บคือพวกนอนอยู่โรงป่วยนอนอยู่โรงพยาบาล
บ่
กินหยังก็บ่แซ่บหมดน่ะ
กินหยังก็บ่แซ่บเนาะพุ่นน่ะ
แม่น
ป๊าดเจ้านี่ ตุ้ยคำใหญ่ๆเลยเนาะเอาเอาคำคำสุดท้ายคำสุดท้าย
อืมคือทำยังไงอ่าคำสุดท้ายเนาะ
อ่าคำสุดท้ายให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย
อืม อืม คำสุดท้ายครับ
โอ้โห
อื
ทางตรงเลยไม่ต้องทางอ้อม
มอืม อืม
ป๊าดสุดยอดอีหลีซั่น
อืม คลิปนี้ขอ ให้กดไลค์กด กด
อืมติดตามเลยเนาะ
ไลค์ติดตามซับสไครบ์
เออ ไอ้เนี่ยนะ
กดกระดิ่งนะครับเออ
ติ้ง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 หน่อยเสียงนะ
ขอบคุณครับ
โอเคครับพี่น้องครับสบายดีครับ